วันนี้ผมมาเล่น Plants vs Zombies นะครับ นี่ผมไปเล่น Plants vs Zombies นะ คือพืชเนี่ยที่ตอนที่แล้วผมบอกคือพืชหายไปหมดเลย ครับก็เลยต้องมาเริ่มเล่นใหม่ ที่การเล่นก็ แบบนี้ ตามนี้เลย รอบนี้ผมจะเล่น3ด่านนะ ถ้าสมมติซอมบี้มาแล้วมีหลักสีเขียวหรือเป็นออร่าสีเขียวสามารถใช้งานติดเลยเขาจะได้รับมันติดคืนมา หรือเรียกว่าปุ่มนั่นแหละนะ ต่อไปก็รอพระอาทิตย์ แล้วก็ปลูกดอกเรื่อยๆวอลนัทสามารถป้องกันพืชให้ไม่โดน damage ได้ สามารถวางเยอะๆเลยก็ได้ แล้วก็ใช้ไป แล้วก็วาง สามารถทำแบบนี้เลย ถ้าสมมติมีปัญหากับที่ว่าซอมบี้มาเยอะเกินคุณรับไม่ไหวก็วางวอลนัทซะ แค่นั้น แล้ววอลนัทก็จะช่วยรับ damage แต่หากคุณรู้สึกไม่พอใจก็วางนี้เลย รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ระเบิดตายหมดเลย หากคุณก็โอ้ไม่ทันเนี่ยก็ใช้อันติเข้าไปเลย ทันแน่นอนรับประกันความทัน 300% ลบไปหมดเลยเหรอเนี่ย แม้กระทั่ง achievement เกลี้ยง เรามาด่านที่2ก็ต่อเลย ด่านที่2อันนี้คือเขาให้ทดลองพืชก่อนนะ มีการให้ทดลองพืช ประมาณ 3 4 5 ด่าน อันนี้คือเขาให้เงินมา750 ทานตะวันที่2ดวงจะให้เงินแต่ละครั้งพร้อมกัน คือ100สัน หมายความว่าระเบิดพวกนี้เราต้องบริหารดีๆแล้วก็ เอาเป็นผักกาด ดีสุดแล้วสำหรับพืชเนี่ยระยะไกล พยายามวางวอลนัทหลายๆชั้นนะ แล้วก็ อย่าลืมขุดขวดที่เกินด้วย สมมติคุณต้องการตรงนี้คุณต้องการเพิ่มอีกแถวหนึ่ง ตรงนี้ระหว่างตรงนี้ซะ ถ้าด้านบนมีปัญหาเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปหากคุณรู้สึก หรือนี่มันเริ่มใหม่ ไม่เอาไปกิน เอ๊ะเขาให้ใช้ฟรีหรือเปล่า โอ้ฟรีไหม ฟรีฟรีฟรีโอเคฟรี รอบนี้ใช้ฟรีเพราะไม่มีค่าเงิน เร็วฟรีก็จบเกมเลย Easy Q เจ้าลูกบอลหินมาแล้วก็ใส่ฟ้าต่อไม่ได้เนี่ยต้องรอให้จบนั้นค่อยใส่ฟ้าได้ อันนี้จบเร็วสุดแล้วเนี่ย เอา เรามาต่อด่านที่3กันต่อเลย พอดีผมไม่มีโปรแกรมลบเสียงก็เลยต้องปิดเสียงไปเลย เขาเปิดเสียงคลิปก่อนมันดังมาก เอาไปก็วางดอกทานตะวันก่อนเลยแต่เขามีให้แล้วก็วางแค่2คัน ปลูกดอก เก็บดอกโจมตีมีแค่นี้ ความจริงก็มีเวลามากหรอก เงินไม่พอ ก็วางสิ กินไป แล้วก็วางอากาศมาคิวแกละ ทำมากระตุกจิต ขาดเลนบนแล้วก็เลนบนสุดเลนล่างสุด เอาเลนบนสุดล่างสุดก่อนนะ เอ้ย มา เต็มแล้วก็ ใช้ไปแค่นี้ เพื่อที่จะได้เก็บมันไว้ แล้วพอมาถึงตรง ธงใช่ไหมครับให้คุณสามารถใช้อันติได้เลย แต่ต้องดูธงด้วยครับถ้ามีธงหนึ่งธงก็ใช้ไปเลย จะได้มีธงแค่ 2-3 ธง หรือประมาณ4ธง5ธง5ธงนี่คือยากมากเลย เจอได้ในอีเวนต์ก็ ค่อยๆใช้ไปไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน หาได้ปุ๋ยมาเพิ่มก็ใช้เลยสิ ปุ๋ยเคมีดินดีแน่นอน อันนี้ไม่ได้พูดจริงครับ อย่าใส่ปุ๋ยเคมีไปเลยมันไม่ดีแต่ว่ามันส่งผล ทำให้พืชเร็วแบบนี้ นี่ แป๊บเดียวประกาศงอกมาขายได้เยอะ วิธีขายประกาศใหม่ ทำยังไงให้คุณรวยครับด้วยการขายประกาศ ก็เล่นเกมนี้แล้วหยิบประกาศออกมา ตอนที่คุณใช้อันติครับ นี่ อ้าว หมด ยิ่งเยอะ ยิ่งดี นะจบแล้วเนาะ3ด่าน งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ บาย